เทรนด์ปีนี้ค่อนข้างจะ back to basic จากเมื่อก่อนเราจะเห็นแบบว่าเชอร์รี่ชัดๆ ทรงปากแบบว่าคมๆ มุมปากยกสูงๆ ช่วงนี้จะเริ่มกลับมาเป็น natural look กันมากขึ้น แต่ก็ยังมีความแบบว่า signature ของแต่ละคนที่อยากได้แบบตรงนู้นตรงนี้เพิ่มนิดหน่อย ส่วนเรื่องของความปลอดภัย ช่วงนี้คนไข้สามารถเข้าถึงเรื่องของวิธีการฉีดที่มันปลอดภัยได้มากขึ้น เราจะเริ่มรู้ว่าแบบฉีดด้วยเข็มแหลมมันจะเพิ่มโอกาสการเข้าเส้นเลือดได้มากขึ้น ก็จะมีที่แบบคนที่ไม่ใช่หมอเขาฉีดโชว์ลง TikTok กันเนาะ อันนั้นเขาจะไม่รู้เรื่อง anatomy เลย ปากเน่าค่ะ เน่าเลยจริงๆก็คือการอุดตันเส้นเลือดมันไม่มีเลือดไปเลี้ยงเนาะ ปากเป็นบริเวณที่เส้นเลือดเยอะมากๆนะคะ โอกาสการฉีดแล้วเกิดการปากเน่าอุดตันเส้นเลือดค่อนข้างเยอะค่ะเขาก็จะเริ่มจากการซีดก่อน คุณหมอเขา detect ไม่ได้ ไม่ได้ฉีดสลายออกภายในทันทีนะคะมันก็จะเริ่มเน่าเป็นเนื้อตาย ทีนี้ก็ความสำคัญก็ขึ้นอยู่กับใครจะ detect ได้ก่อนเนี่ย ถ้าเป็นหมอเปล่าเขาก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าอันนี้เขาเรียกอุดตันเส้นเลือดนะ มันเริ่มด้วยไซน์แบบนี้นะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับออมและก็ GangnamClinic ค่ะ วันนี้นะคะ กลับมากับ topic ใหม่นะคะ เกี่ยวกับเทรนด์ฉีดปาก 2025 ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะไม่ใช่เน้นแค่เรื่องสวยอย่างเดียวแล้วนะคะ ทุกคนการฉีดปากเนี่ยยังเน้นว่าเราจะใช้ฟิลเลอร์เนื้อไหนดี จะฉีดแล้วสวยไหม หรือว่าจะฉีดทรงอะไรที่เหมาะกับหน้าเราดีนะคะ วันนี้คุณหมอมีนก็จะมาตอบทุกข้อสงสัยของทุกคนกันค่ะ วันนี้นะคะเรียกได้ว่ารวมครบทุกคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากโดนหลอกไม่อยากปากเบิร์นปากบวมนะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอดิสาชูส่งนะคะ เรียกสั้นว่าหมอมีนค่ะวันนี้เรามาดูเรื่องเทรนด์ปาก 2025 กันนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองก่อนฉีดปาก หลังฉีดปาก ข้อควรระวัง แล้วก็วิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ ก็วิธีการเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐานค่ะ ฉีดฟิลเลอร์ปากคือการฉีดสารเติมเต็มนี่แหละ hyaluronic acid เนาะ ก็เหมือนที่เราฉีดกันใต้ตาขมับพวกนี้ แต่ว่าเอามาเติมในบริเวณของ red lip ชั้นปากแทนค่ะ ก็จะได้เรื่องของความชุ่มชื้น ความแบบว่าอวบอิ่มมากขึ้นเทรนด์ปีนี้ค่อนข้างจะ back to basic จากเมื่อก่อนเราจะเห็นแบบว่าเชอร์รี่ชัดๆ ทรงปากแบบว่าคมๆ มุมปากยกสูงๆ ในเทรนด์ช่วงนี้จะเริ่มกลับมาเป็นแบบว่า natural look กันมากขึ้น แต่ก็ยังมีความแบบว่า signature ของแต่ละคนที่อยากได้แบบตรงนู้นตรงนี้เพิ่มนิดหน่อยก็สามารถแบบว่าแจ้งเพิ่มเติมกับคุณหมอได้ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องของความปลอดภัย ช่วงนี้คนไข้สามารถเข้าถึงเรื่องของวิธีการฉีดที่มันปลอดภัยได้มากขึ้น เราจะเริ่มรู้ว่าแบบฉีดด้วยเข็มแหลมมันจะเพิ่มโอกาสการเข้าเส้นเลือดได้มากขึ้น ฉีดเข็มทู่จะปลอดภัยกว่าหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นทรงที่เจอบ่อยๆเลยตั้งแต่เปิดปีมา คนไข้จะเริ่มบอกว่าคุณหมอคะไม่อยากได้แบบเชอร์รี่ชัดมาก อยากได้แบบว่าเป็นทรงเดิมของเรานี่แหละ แต่ว่าดูธรรมชาติมากขึ้น จะเป็นแบบนี้ที่เยอะกว่า ในขณะที่ปีก่อนๆจะเจอแบบ request ว่าคุณหมอคะขอกระจับชัดๆเชอร์รี่ชัดๆ ถ้าเป็นทรง basic ที่เวลาเราฉีดฟิลเลอร์คุยกันง่ายๆในภาษาหมอจะมีแบบ3แบบ อันแรกก็คือเป็น natural lip อันที่2จะเป็น sexy lip หรือว่าทาง western ที่เราจะเรียกกันว่า Russian lip หรือว่าอะไรที่แบบแตกย่อยออกไป แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ Korean lip ก็จะมีตั้งแต่แบบที่เป็นทรงน้องวอนยองที่มาแรงๆช่วงนี้เนาะหรือว่าที่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น part ของ cherry lip ที่ชัดๆค่ะ Natural Lip ก็คือจะเป็นทรงปากเดิมของเราเลยปกติ proportion ratio ปากเราจะอยู่ที่1ต่อ 1.6 นะคะ คือปากล่างจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งแต่อันเนี้ยก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าอยากให้แบบว่า ใหญ่น้อยขนาดไหน Sexy Lip จะเป็น1ต่อ1เลย ปากบนเท่ากับปากล่างเป็นปากแบบเบิร์นๆกระจับไม่ชัด บางคนแบบว่าถ้าเห็นโซนยุโรปช่วงหนึ่งที่ฮิตเลยคือกระจับปากตรงนี้หายไปเลยเป็นรูโหว่เข้าไปเลยถ้า Korean Lip ก็จะเป็นทรงที่คนไทยชอบ ทรงนี้ทรงฮิตฉีดยังไงค่อนข้างจะเข้ากับหน้าคนเอเชียค่ะ ก็จะมีความแบบเป็น tubercle เป็นกระจับนิดนึงเนาะ แล้วก็มีของตัว Cupid bow ทรงแบบขอบปากชัดๆหน่อย แล้วก็เป็นตัวปากล่างอิ่มๆประมาณนี้ค่ะ ถ้าตัวที่เน้นเป็นทรงธรรมชาติ ทรงปากไม่ชัดมากก็จะเป็นตัว Restylane Kysse ตัวนี้ส่วนตัวก็ชอบเพราะว่าเนื้อเขาฉีดง่ายค่ะ ฉีดแล้วเข้ากับปากของทุกคน แล้วก็ได้ของเรื่องปากอมชมพูมากขึ้นด้วย ส่วนคนที่อยากได้ทรงชัดมากขึ้น อันนี้ก็จะแนะนำเป็นตัวเนื้อแข็งขึ้นมาหน่อยนึงได้มีทั้งตัวของ Juvederm แล้วก็ Restylane ที่เป็นรุ่นแข็งค่ะ ค่อนข้างแตกต่างอย่างถ้าตัวที่แนะนำว่าเป็นคนฉีดครั้งแรกอะไรอย่างงี้เป็นตัว Restylane Kysse ตัวนี้เนื้อเขาจะไม่แข็งมาก เวลาเราดูดน้ำเม้มปากทาลิปมันจะรู้สึกว่าเป็นปากของเราเอง ในขณะที่ถ้าเป็นกลุ่มที่เนื้อแข็งขึ้นมาหน่อยช่วงเดือน2เดือนแรกหลังฉีดมันจะมีความรู้สึกแข็งๆเป็นก้อนนิดนึงค่ะ จริงๆฟิลเลอร์ปากสลายค่อนข้างไวสักแบบ1ปีหายเกือบหมดแหละ ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสมากรอครบ1ปีก็ได้ หรือว่าถ้าอยากเปลี่ยนณตอนนี้เลยสามารถที่จะฉีดเปลี่ยนทรงปรับเปลี่ยนทรงได้อยู่ค่ะ ก็แนะนำว่าแต่ละครั้งก็ห่างกันสักเดือน2เดือนเนาะให้ปากมันหายช้ำหายบวมกัน แนะนำทุกคนฉีดปากแล้วเปลี่ยนทุกคนน่าจะดูแบบว่าโตขึ้นเป็นสาวมั่นใจขึ้น หรือว่าในคนที่แบบ aging ก็มีนะคะ ลูกค้าที่แบบ40แล้วเขารู้สึกว่าปากเขาเหี่ยวมากมาฉีดครั้งแรกแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ถ้าเป็นครั้งแรกแล้วลูกค้าไม่ได้มีทรงในใจหมอก็จะแนะนำว่างั้นทรงปากธรรมชาติของเรานี่แหละเดี๋ยวปรับนิดๆหน่อยๆให้เข้ากับรูปหน้า อย่างแรกเลยฟิลเลอร์ปากก็แนะนำเรื่องของการหยุดอาหารเสริมหลักๆ ก็จะมีพวกกลุ่มวิตามิน E พวกแบบพริมโรสแล้วก็พวกของกิงโกะอะไรพวกนี้งดมาให้หมอสักอาทิตย์2อาทิตย์ได้ก็ดี แล้วก็กลุ่มยาพวกแอสไพรินแล้วก็พวก NSAID พวกแก้ปวดค่ะพวกแบบไอบูโพรเฟนที่แบบกินเรื่องของการลดปวดประจำเดือน พวกนี้จะทำให้เลือดไหลเยอะมากขึ้นโอกาสการช้ำการบวมจะง่ายค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของแอลกอฮอล์งดมาให้หมอสัก3วันประมาณนี้ก่อนที่จะเลือกฉีดปากอันดับแรกสำหรับหมอเลยคือเรื่องของความปลอดภัย อันดับแรกคลินิกที่เรามาฉีดต้องมีความน่าเชื่อถือนะว่าเป็นหมอแท้ยาแท้ แล้วก็เรื่องของทรงปากก็คือดูมาให้ดีดูมาให้เคลียร์ว่าชอบแบบนี้จริงๆนะเพราะว่าฉีดไปแล้วมันอยู่กับเราหลายเดือนนะตั้งแต่แบบหลักเดือนถึงหลักปี ถ้าฉีดแล้วไม่ชอบอะไรอย่างนี้เราก็จะหงุดหงิดทุกครั้งที่เราส่องกระจกแล้วก็แนะนำว่าอยากได้ ref แบบนี้เลย ก็แนะนำว่าคุยกับคุณหมอก่อนว่าปรับยังไงให้เข้ากับรูปหน้าเราเพราะบางทีถ้าตรง ref เลยอยู่บนหน้าเรามันก็อาจจะไม่ได้สวยแบบที่เราคาดหวังก็ได้ ก็หลังฉีดก็จะมีเรื่องของบวมนิดหน่อยช่วงประมาณสัก 3-4 วัน แล้วก็เซ็ตตัวสวยๆประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ช่วงระหว่างนี้ก็เลี่ยงพวกแอลกอฮอล์เรื่องของการออกกำลังกายหนักๆงดเรื่องของการแบบไปบีบไปปั้นทรงเองก็เลี่ยงของร้อนนิดนึงเขาจะไปไวกับพวกความร้อนพวกซุปร้อนๆชากาแฟร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแบบเดือน2เดือนแรกที่เขายังแบบเซ็ตตัวไม่ดีก็พยายามหลีกเลี่ยงนิดหนึ่ง ปากเน่าค่ะเน่าเลยจริงๆก็คือการอุดตันเส้นเลือดมันไม่มีเลือดไปเลี้ยงเนาะเขาก็จะเริ่มจากการซีดก่อนคุณหมอเขา detect ไม่ได้ฉีดสลายออกภายในทันทีนะคะมันก็จะเริ่มเน่าเป็นเนื้อตายทีนี้ก็ความสำคัญก็ขึ้นอยู่กับใครจะ detect ได้ก่อนอย่างถ้าเป็นหมอเปล่าเขาก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าอันนี้เขาเรียกอุดตันเส้นเลือดนะมันเริ่มด้วย sign แบบนี้นะก็จะมีที่แบบคนที่ไม่ใช่หมอเขาฉีดโชว์ลง TikTok กันเนาะอันนั้นเขาจะไม่รู้เรื่อง anatomy เลยปากเป็นบริเวณที่เส้นเลือดเยอะมากๆนะคะโอกาสการฉีดแล้วเกิดการปากเน่าอุดตันเส้นเลือดค่อนข้างเยอะค่ะฉีดกับคนที่ไม่ใช่หมอเขาจะรู้แค่ว่าฉีดยังไงให้มันแบบว่าขึ้นสวยแต่เขาไม่ได้แคร์ว่ามันจะเข้าเส้นเลือดคุณหรือเปล่าก็แนะนำว่าการฉีดฟิลเลอร์ทุกอย่างเลยค่ะแนะนำฉีดกับคุณหมอนะคะที่ มีประสบการณ์มีความสามารถเนาะอยู่ในคลินิกที่เชื่อถือได้แล้วก็ถ้าเราเลือกคลินิกที่ดียาที่ได้เราก็จะค่อนข้างมั่นใจว่าเขาของแท้แน่นอนก็ดูวิธีการเช็คฟิลเลอร์อะไรแบบนี้ค่ะอย่างถ้าที่กังนัมเราก็ของแท้ 100% เรารับรางวัลกันทุกปีแล้วก็กล่องเอากลับบ้านได้ก็เดี๋ยววันนี้เรามีเคสฉีดฟิลเลอร์ปากเหมือนกันค่ะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีการฉีดเทรนด์ปี 2025 แล้วก็วิธีการฉีดที่ปลอดภัย safe เป็นยังไงค่ะ วันนี้ก็เป็นทรงของเทรนด์ 2025 นะคะ เทรนด์ปีนี้ก็จะเป็นลักษณะเน้นกลับมาธรรมชาติมากขึ้นเป็นลักษณะของ natural lip ก็จะเป็น ratio ปากปกติเลยด้านบนปากบนปากล่างปากล่างจะใหญ่กว่านิดนึงอิ่มๆแล้วก็ทรงไม่ได้ชัดมากหมายถึงว่าจะไม่เชอรี่ชัดไม่กระจับชัดประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวมาชมกันว่าหลังฉีดเสร็จจะเป็นยังไงแล้วก็ตัวฟิลเลอร์ที่เราเลือกใช้วันนี้จะเป็นสำหรับตัวเนื้อธรรมชาติก็จะเป็นตัวของ Restylane Kiss นะคะตัวนี้เนื้อเขาจะไม่ได้แข็งมากข้อดีก็คือเขาจะฉีดออกมาได้ธรรมชาติแล้วก็ปรับสีปากได้ค่ะเดี๋ยวหลังฉีดเสร็จจะสังเกตเห็นเลยว่าปากเขาจะดูชมพูขึ้นนะคะมันจะทำทรงได้ไม่ชัดมากอย่างบางคนที่เขาต้องการแบบว่าทรงปากแบบชัดๆเลยเชอรี่ชัดๆประมาณนี้อาจจะไม่เหมาะกับตัว Restylane Kiss ต้องใช้ตัวที่เนื้อแข็งขึ้นมาหน่อยนึงแต่ถ้าสายธรรมชาติมาตัวนี้ได้เลยเหมาะกับทุกคน ค่ะอันนี้ก็หลังจากฉีดเสร็จนะคะตัวฟิลเลอร์ที่ใช้เป็นตัวเนื้อของ Restylane Kiss นะคะก็จะเน้นเรื่องสายของความธรรมชาติความอวบอิ่มเนาะหลังฉีดจะสังเกตเห็นเลยว่าปากเขาจะมีความแบบว่าเลือดฝาดมากขึ้นเนาะสีจะเปลี่ยนเลยสีชมพูมากขึ้นฟิลเลอร์ปากก็แนะนำว่าเอา ref มาก่อนเลือกทรงที่เราชอบที่คิดว่าอ่ะคนนี้หน้าคล้ายเราฉีดทรงนี้แล้วเขาดูขึ้นจังดูสวยจังก็เอามาปรึกษาคุณหมอว่าถ้าฉีดแล้วปรับตรงไหนให้มันเข้ากับเราได้มากขึ้นประมาณนี้ค่ะส่วนตัวเนื้อฟิลเลอร์ขึ้นอยู่กับทรงปากที่อยากได้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานปากเราอันนี้เป็น individual ส่วนบุคคลเลยก็แนะนำว่ามาปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็จะให้คำปรึกษาได้ตรงตัวของกับแต่ละคนก็จะใช้ไม่เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นฉีดปากฉีดหน้าฉีดฟิลเลอร์อะไรกับหมอมีนฝากสาขาหน่อยค่ะ
โอ้ยมาเลยค่ะวันพุธก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะพฤหัสอยู่พรอมนาดวันศุกร์อยู่เมกะบางนาวันเสาร์อยู่เซ็นทรัลรามอินทราค่ะแล้วก็อาทิตย์คริสตัลรามอินทราค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยครบจบในคลิปเดียวเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครอยากฉีดปาก แต่ไม่รู้ว่าฉีดทรงไหนหรือว่าฉีดเนื้อไหนแล้วจะปลอดภัยไหมนะคะ ก็ add ไลน์ @gangnamclinic มาสอบถามคิวคุณหมอก่อนได้ แล้วก็เข้ามา consult คุณหมอก่อนได้นะคะ เพราะว่า consult ฟรีนั่นเองใดๆนะคะ ก็ฝาก GangnamClinic ไว้ด้วยนะคะ อยากจะฉีดปากต้องที่ GangnamClinic นะคะทุกคนยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย